กรณีแชร์ลูกโซ่พันล้านฉ้อโกงประชาชนนะ ตอนนี้ก็ลามปามไปถึง นะครับวนะครับเจ้าคุณววชิระเมธีนะครับล่าสุดเมื่อกี้ดูข่าวปรากฏว่า นะครับไล่เชิญตะวันของววชิระเมธีมีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนโดยการปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างเกินจากที่ได้ขออนุญาตไว้ นะครับ นะก็อาจจะโดนคดีบุกรุกป่าสงวนถ้าโดนบุกรุกป่าสงวนนี่ติดคุกนะ นะครับติดคุกนะครับเรื่องนี้ก็ฝากไว้นะฮะ ติดคุกนะครับถ้าถ้าบุกรุกป่าสงวนนะตามข่าวเนี่ยสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยแต่ดูรายงานข่าวแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับว่ามีการไปก่อสร้างก่อสร้างเกินกว่าที่ได้มีการขออนุญาต นะครับนะ ก็หลายคนเขาบอกว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อนครับ ตอนนี้คนกำลังจะเล่นงานววชิระเมธีกันอยู่ กรณีเกี่ยวเอี่ยวกับบริษัทดิไอคอน ไปเทศแล้วก็อวยบริษัทนะนะครับมีการชักชวนการลงทุน ข้อความชัดเจนครับนะขอบคุณมากครับที่อวยพรวันเกิดนะฮะ ครับก็อวยกันเต็มที่เลยครับ แทนที่จะอวยธรรมะก็ไปอวยดิไอคอน นะครับแล้วก็มีข้อความชักชวนการลงทุน นะครับถึงแม้จะมีพวกสาวกอะไรต่างๆออกมาต่อต้านผมนะครับผมก็ไม่ซีเรียสหรอกครับก็ว่ากันตามพยานหลักฐานเพราะข้อความมันชัดชวนลงทุน ให้เร่งรีบตัดสินใจพรุ่งนี้รวยต้องดิไอคอนใครไม่ลงทุนก็เป็นพวกดักดานนะครับแล้วก็เป็นกระดานให้เขาเหยียบ นะครับข้อความมันชัดเจนเราก็ต้องไปกล่าวโทษ นะเพื่อให้พนักงานสอบสวนเข้าไปตรวจสอบสินะพอจะดำเนินคดีอะไรได้ไหม นะครับส่วนในพวกสาวกของนะ อาจารย์วอเนี่ยนะ จะมาเล่นงานอะไรผมนี่ผมไม่เคยกลัวเลย ผมมองว่าไร้ราคาไร้ค่าไม่ได้ให้ความสำคัญหน้าที่ก็คือต้องเอาคนทุกคนที่ทำผิดกฎหมายเข้าคุกเข้าตารางนะครับเอาเข้าคุกเข้าตารางให้หมด เป็นภารกิจของพี่เด นะนะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็จัดกันเต็มที่นะสาวก นะ อาจารย์วอ จะมาทำอะไรนี่พี่เดไม่ได้ให้ราคา นะครับอยากพูดอยากอะไรต่างก็เต็มที่ไปเราก็ดำเนินคดีไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับดูมีเวลาก็อาจจะ มอบอำนาจให้ลูกน้อง นะไปตรวจสอบที่สำนักงานปปงก็ให้ตรวจสอบเพื่อทำการอายัดทรัพย์สินของพระรูปนี้ต่อไป นะครับเราจะไม่ปล่อยให้ทุกคน นะลอยนวลถ้าเกิดทำผิดกฎหมายไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าคุณเจ้าคณะ เจ้าอาวาส นะครับทุกคนนะครับที่อยู่ภายใต้กฎหมายต้องมีนะมีจีวงจีวรนะครับใหญ่กว่าเจ้าคุณวอแยะแยะ ธรรมชโยผมก็เคยฟ้องร้องมาแล้วไปดูสิครับสมัยสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะครับหมื่นกว่าล้าน พี่เดเป็นทนายฝ่ายผู้เสียหายก็ฟ้องธรรมชโยฟ้องวัดพระธรรมกายผมเคยทำมาหมดแล้ว นะเป็นทนายความหัวหน้าคณะผู้ทำแผน ฟื้นฟูกิจการสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นลงไปศึกษาโปรไฟล์พี่เด นะครับนะเพราะฉะนั้น ไม่ไม่ว่าใครเท่านั้นถ้าทำผิดกฎหมาย ก็ต้องถูกลงโทษพี่น้องว่าว่ายังไง ส่วนใครจะบอกว่าเข้าข้อกฎหมายไม่เข้ากฎหมายก็เรื่องของคุณไม่เกี่ยวอะไรก็ไม่เกี่ยวกับอะไรกับพี่เดพี่เดก็มีหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมาย ใครไม่กล้ายุ่งกับ นะพระอาจารย์วอก็เรื่องของคุณใครจะเชียร์ก็เรื่องของคุณไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกูกูก็ซัดเต็มข้อ นะครับนะนะครับคัดเต็มข้อเลย นะจะมาบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆไปแจ้งความเกินข้อเท็จจริง นะครับวันนี้ก็มีมีคนเนี่ยไปไปไปอ่าให้สัมภาษณ์สื่อบอกโอ้ยทนายดังไปแจ้งความ พระวอเกินจริง เกินข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับก็ขออนุญาตบอกไปยังพวกมึงเหล่านั้นว่าการแจ้งความนะอย่าลืมนะคุณจบกฎหมายจบเนติบัณฑิต ทุกอย่างก็ต้องแจ้งไปตามข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐาน นะเออไม่ต้องมาข่มขู่กูหรอกว่าเดี๋ยวจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จกูรู้นะ นะ นะกูไม่ใช่ควายนะครับเพราะฉะนั้นการที่กูมอบหมายทนายกุ้งไปแจ้งความนะครับกูก็แจ้งตามพยานหลักฐาน นะไอ้พวกที่บอกว่ากูจะโดนข้อหาแจ้งความเท็จมึงช่วยไปแจ้งกูหน่อยเดี๋ยว ไปแจ้งจับกูหน่อยอย่ามัวแต่เห่าอยู่ทางโซเชียลอะไรต่างกูไม่ได้ให้ราคาเลยพวกมึงอะ หน้าที่กูก็ดูแล้วเนี่ยอะไรไม่ถูกต้อง นะกูก็แจ้งความดำเนินคดีไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าดูแล้ว อาจจะมอบหมายให้ลูกน้องไป ทำหนังสือถึงปปงว่ามันควรที่จะต้องอายัดเงินหนึ่งล้านบาทหรือเปล่าก็ต้องทำกูจะไปกลัวทำไมล่ะ นะครับกูนับถือศาสนาพุทธ พระรูปไหนดูไม่เข้าท่าเข้าทางอะไรไม่ใช่กิจของสงฆ์นะไปทำผมไม่ให้ราคาหรอกผมอะนะเอ่อเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธไม่อยากให้ศาสนาพุทธมัวหมองไม่อยากได้พระระดับเจ้าคุณ นะครับ นะไปอวยบริษัทซึ่งต่อมาก็กลายเป็นบริษัทฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ผมไม่ชอบพระแบบนี้ นะผมมองว่ามันเหมือนก็ไม่ใช่พระ นะพระก็ควรจะพูดถึงเรื่องธรรมะวันนี้ผมก็นิมนต์พระมาที่สำนักงานเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ผมเห็นหลวงพี่ก็เห็นก็เทศก็ไม่เห็นเหมือนกับบรรดาคนเหล่านี้เลยเขาก็พูดถึงเรื่องธรรมะ นะเรื่องลดละเลิกกิเลสเรื่องขันติเรื่องความอดทน ใครจะว่าจะกล่าวเราเราก็ต้องมีความอดทนอย่าไปตอบโต้ นะครับถ้าเรายิ่งเป็นพระด้วยก็ไม่ควรตอบโต้แล้วก็ พระไม่ควรสอนให้คนเกิดความโลภเกิดกิเลสอยากรวยอยากอะไรต่างๆนะครับศาสนาพุทธไม่มีสอน วันนี้หลวงพี่ก็ นะครับก็ทำการเทศให้ผมวันนี้นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับเข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะพระระดับเจ้าคุณ เอฟ ซี หกเจ็ดล้าน ถ้ามีพยานหลักฐานผมแจ้งความจับกันเนี่ยผมไม่กลัว ลูกศิษย์คนไหนเสนอหน้ามาเลย นะคนอย่างพี่เดไม่เคยกลัวคนพวกนี้ นะไม่เคยกลัวนะคนรักพี่เดแม่งก็เยอะ คนรักหนุ่มกรรชัยก็เยอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ซัดเต็มข้อ นะครับซัดเต็มข้อบอกเลยนะครับไม่สนใจแล้วเนี่ยตอนนี้มีข่าวมาเนี่ยนะครับทางกรมป่าไม้ก็ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยเอ้ยนะรู้สึกว่าจะมีเรื่องบุกรุกนะครับเรื่องบุกรุกอะไรครับบุกรุกป่าสงวนครับ นะครับโอ้ นะ บุกรุกป่าสงวนจุกรู นะครับนะคดีบุกรุกป่าสงวนนี่ส่วนใหญ่ก็ติดคุกครับป่าไม้ลุยสอบไล่เชิญตะวันลุกป่า รายงานข่าวจากข่าวสด นะครับนี่พี่เดก็ตรงไปตรงมานะครับนะรายงานข่าวจากข่าวสดนะฮะ นะฮะก็ดูแล้วมันเป็นไงถ้าทำผิดจริงก็ติดคุกอ่ะบุกรุกป่านะเรื่องใหญ่นะ ถึงก็บอกตั้งสี่สิบเจ็ดไร่ ติดคุก นะครับเข้ามานะครับ ใครชอบสไตล์พี่เดนะครับไม่สนใจครับ นะเป็นพระเป็นเจ้าอะไรต่างๆติดคุกได้นะครับถ้าทำผิดกฎหมาย นะผมเคยฟ้องธรรมชโยมาแล้วและที่ผ่านมาก็พระใหญ่ๆโตๆกรณีเงินทอนวัดก็ติดคุกครับ นะครับนะ นะพระยิ่งต้องมีศีลมีธรรมมากกว่าคนธรรมดาทั่วไปนะครับนะดังนั้น พระรูปไหนนะครับทำผิดกฎหมายครับพี่เดก็แจ้งความจับ นะนะครับเต็มที่ นะครับไม่สนใจแล้วครับจะใส่ผ้าเหลืองจะเดทส้ม นะใส่จีวงจีวรแจ้งจับหมด นะเพราะว่าผมอยากให้หยุดยั้งพฤติกรรมเป็นพระเป็นเจ้าระดับเจ้าคงเจ้าคุณนะครับ นะนะครับเวลาจะรับเชิญไปกินข้าวไปฉันข้าวไป พูดอะไรต่างๆก็ต้องให้นึกถึงพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าโอ้โหกูนี่ใหญ่เป็นพระระดับผู้ใหญ่ นะอืมนะจะไปไหนมาไหนอยากพูดอะไรก็พูด นะครับอยากทำอะไรก็ทำไม่ใช่ครับ นะครับ นะไม่ใช่อยากพูดอะไรก็อยากอยากอยากพูดไปเลยนะอยากทำอะไรก็ทำนะผมไม่สนใจหรอกไม่ว่าจะเป็นพระเป็นอะไรต่างๆนะ นะซัดเต็มข้อแจ้งความเพิ่มมีอะไรแจ้งได้อีกแจ้งอีก นะแล้วไม่สนใจพวกสาวกพระรูปนี้ด้วย นะครับนะนะพฤติกรรมนี่มันไม่เหมาะสมอะไปอยู่ดีๆไปเชิญลงทุนพูดชัดเลยเชิญลงทุน และต้องรีบตัดสินใจด้วยใครไม่ตัดสินใจด่าดักดานอีกโอ้ยนี่มันพระหรือแพะ นะครับนะ ไม่สนใจเลยไปด่าหนุ่มกรรชัยเป็นฆาตกรต่อเนื่องเงี้ยเป็นศาลเตี้ย นะปากดีเหลือเกินนะครับจัดเต็มที่นะไม่สนใจนะครับ จับพระเข้าคุกนี่ได้บุญนะขึ้นสวรรค์นะครับ เพราะว่าพระองค์ไหนได้ทำอะไรต่างๆที่ขัดต่อคำสอนพระเจ้าเนี่ยถ้าผมจับติดคุกได้ถอดจีวรได้นะโอ้โหผมเนี่ยภาคภูมิใจเลย นะเออเพราะฉะนั้นก็ฝากไปยัง บรรดาสาวก ลูกศิษย์ลูกหาของววชิระเมธีนะกูบอกเลยว่ากูไม่กลัวพวกมึงดูปากนะกูไม่กลัวพวกมึงและไอ้พวกออกทีวีก็อย่างเหมือนกันนะ นะมาแซะกูเอาเดี๋ยวเดชาจะติดคุกหิวแสงนะกูไม่สนใจมึงเป็นไรมึงคิดว่ากูแจ้งความเท็จมึงไปแจ้งความจับกูดิไม่ใช่นั่งเห่าอยู่บนจอทีวีนะครับนะกูไม่สนใจหรอก กูซัดเต็มที่พี่น้อง เอฟ ซี เห็นด้วยไหมล่ะ เนี่ย เอฟ ซี ก็บอกจัดแม่งให้เต็มที่เลยทำผิดก็จับสึกไปเลยโอ้โหจุกรู เอฟ ซี พี่เดแม่งต้องอย่างนั้นเนี่ย นะครับนะเออนะเข้าใจนะ